สวัสดีครับเดี๋ยวรับสู่
สวัสดีครับ
linkไปเรื่อยและ
มินสมองอสังหาครับ
นะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับรีโนเวทแต่บ้านนี้ต้องบอกเลยว่าใช้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้าหมื่นบาทครับผม
โอ้โหเราได้บ้านสภาพแบบนี้เรียกว่ามูจีไหม
มูจีมากๆ โคตรๆนะครับขอเรียกชื่อบ้านหลังนี้ว่าสังขยาชาไทย
อือหือทำอะไรไปบ้าง เป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ถูกต้อง
อ่ะต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ของคุณมินนะ
ครับ
แต่ของคุณมินก็คือเหมือนเดิมถ้าใครสนใจนะครับอยากจะเอาบ้านมาฝากขายอยากรีโนเวทเพื่อขายง่ายแบบนี้ก็ติดต่อได้เลยแต่วันนี้อันนี้เป็นโครงการของ
ครับ สามสหายสายฟิปครับผม
และตอนนี้คุณบ๊อบถ้าเกิดใครได้ดูของคอนโดคราวที่แล้ว
ใช่คุณบ๊อบบ้านบาน
นั่นแหละตอนนี้รออยู่ด้านในเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า
ใช่
บ้านหลังนี้ทำอะไรกันบ้าง
อ่าเดี๋ยวเราดูของเดิมก่อนดีกว่านะครับ ของเดิมแบบนี้ อืมโอเค ของใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ครับ
โอ้โหสวยงาม
เสกเลย
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับเริ่มจากด้านนอกเราจะเห็นนะคือรื้อหมดทุกอย่าง
รื้อหมดทุกอย่างเลยครับ
นะ นี่รื้อหมดเลยแล้วก็เนี่ยกำแพงทำใหม่อันนี้คืออะไรแรงบันดาลใจฟลินสโตนเหรอเป็นรูๆ
คือเขาเอาไว้ส่งจดหมายคุณคุณลิงนี่
อ๋อส่งได้
ใช่ส่งจดหมายได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูแขกรับเชิญด้านในดีกว่า
โอ้ อ่านี่ดูจากด้านหน้าก่อนแป๊บนึงอ่านี่ประตูทำนู่นนี่รั้วเรียกว่าโครงสร้างเดิมแต่โบะหน้าใหม่
อืม ใช่
อืม
อันนี้บอกเลยนะว่าแทบจะไม่มีใครทำในคลองสามเลยดีกว่า
ใช่ใช่บ้านหลังนี้เป็นบ้านแรกเลยและเป็นบ้านเดียวด้วยบ้านสุดท้ายด้วย
ยอด ไปดูด้านในดี อ้าว
อ่าและแล้วก็
โอเคสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ทุกคนมีไม้กระทาหมด ก็ขอคุยกับคุณวอเดอร์มอร์ก่อนเลยนะ
สวัสดีครับวอเดอมอร์ครับผม
<laughs> เป็นยังไงครับเจ้าของบ้านครับ หลังนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอครับก็อ่าแรงบันดาลใจนะครับ
อ่า
มาจากคาเฟ่ร้าน
คาเฟ่ร้าน
ร้านนมสดสังขยาชาไทยครับ
คุณบ๊อบชอบกินใช่ไหม
ปกติชอบกินของหวานครับ
อืมสายหวานก็มานะคุณบ๊อบบ้านบาน
ก็บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณสี่แสนห้า
สี่แสนห้าเลย
ครับ
คือทั้งหมดรวมหรือรวมของรวมแรงทุกอย่างละ
ใช่ไหมครับ
รวมทั้งหมดแล้วครับผมจริงๆมันไม่ถึงครับมันมีค่าใส่ซองพิเศษเท่าไหร่ครับ <laughs> ประมาณแสนกว่าบาทครับมันเลยงบมันเลยขึ้นมาประมาณสี่แสนห้าครับผม
อ่า <laughs> มันเยอะกว่าเดิมหรือมันน้อยกว่าเดิม อืม ครับ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ละกันอ่าที่เราเจอมาเนาะอ่ะก็เดี๋ยวอาจจะแบ่งละกันนะครับข้างล่างนี่ให้คุณบ๊อบพาทัวร์
ครับ ใช่
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณหวายข้างบนละกัน
พาทัวร์เลย ไหวๆแม่มดอสังหาครับหลังนี้มันจะไม่เหมือนบ้านทั่วไปถูกไหมครับหน้ามันจะเป็นจั่วเต็ม
อ่าหน้ามันเป็นจั่วเต็มเพราะว่าหลังเนี้ยครับพฤกษานะครับผมตอนแรกเขาอ่าออกแบบมานะครับแล้วทีเนี้ยเหมือน
ใช่ไหม อ่า โอเค
อี ไอ เอ มันไม่ผ่านนะครับก็เลย
อี ไอ เอ
ก็เลยต้อง
<laughs> นี่มันคอนโดหรือเปล่า
ต้องเลยก็เลยต้องทำการตัดบ้านบางส่วนออกทำให้เหลือเศษนะครับแล้วบังเอิญว่าหลังเนี้ยมันเป็นหลังพิเศษในซอยครับ
ครับ อ่า
ก็เลยโชคดีกว่าหลังอื่นตรงที่ว่าจั่วหน้าบ้านจะเต็มไม่เหมือนหลังอื่นที่แบบจั่วแบ่งกันคนละครึ่งบ้านอะไรเงี้ยครับผมเต็มจั่วเหมือนบ้านเดี่ยวหลังนึงเล็กๆแต่แค่มีเพื่อนบ้านติดกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม ใช่ ครับครับ
ตอนแรกที่ดูจากด้านหน้านะฮะเราเห็นว่าเออมันเป็นโครงสร้างเดิมเราแค่ตกแต่งเข้ามาก็คือแรงบันดาลใจจากคาเฟ่ถูกไหม
อืม
ใช่ครับ
เรามาเริ่มจากโรงจอดรถโรงจอดรถก่อนตรงนี้
โอเคครับ
โอเค
ลิ้นพันกันละอ่ะตรงนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
อ่าตรงนี้นะครับก็ลงจอดรถนะครับก็เริ่มจากข้างบนก่อนแล้วกันนะครับก็ ทำทาสีใหม่นะครับผมแล้วก็ปูอ่าปูหลังคาเนี่ยครับทำ
ปูหลังคา
ทำหลังคาใหม่ครับผม
โอเคใช่ครับ
หลังคาก็เป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักนิดนึงครับด้วยแล้วก็สีก็ออกจากคาราเมลคาราเมลหน่อยเลยใช่ครับผม
คาราเมลหน่อยใช่น่ากิน
ใช่ครับ
ก็ดูมีความเป็นชาไทยอยู่นะ
ชาไทย
ครับผมชาไทยแบบไม่ส้มอะไรเงี้ย ใส่นมเยอะหน่อย อันนี้
อันนี้อันนี้ทำใหม่ไหม
อ่าอันนี้ทำใหม่ครับก็เอ่อตอนแรกมันเป็นประตูทางเข้าอะนะครับแต่ว่าก็อาจจะผสมอ่าศาสตร์ฮวงจุ้ยไปเล็กๆอะครับผมก็เลย
ยังไงบ้าง
ไม่ให้มันมีประตูทางเข้าสองบานในบ้านอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ๋อ
อ่าปิดประตูทิ้งแล้วก็ใส่เป็นกระจกใสไว้มองออกเฉยๆอย่างเงี้ยครับให้ประตูทางเข้าบ้านมีอ่าประตูเดียว
อันนี้คือของเดิมไหมฮะหรือว่า
อันนี้อ่าของเดิมมันเป็นอ่าเป็นเป็นวงกบไม้อะนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแล้วก็เป็นบานกระทุ้ง อ่าไว้สำหรับระบายอากาศด้วยครับผมมีมุ้งกันแมลงให้เรียบร้อยครับผม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะฮะ
ครับ
พื้นนี่มีการย้ำอะไรไหม
พื้นก็ปรับระดับใหม่อะครับแล้วก็ปูกระเบื้องปูกระเบื้องใหม่ครับผมก็แบ่งโซนเป็นโซนลงรถกับเป็นโซนเฉลียงหน้าบ้านเผื่อไว้นั่งกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หมูกระทะ
อืม
แถวนี้ต้องหมูกระทะนะ
ใช่ครับ
อ่ะอีกนิดนึงผมเพิ่งสังเกตเนี่ยไอ้แทงน้ำนี่คือจุดเดิมของมันไหม
เอ่อแท้งน้ำจุดเดิมของมันไหมก็ส่วนใหญ่อ่าบ้านที่เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์แบบนี้ครับก็ส่วนใหญ่จะวางแท้งน้ำไว้จุดตรงนี้
ตรงนี้
จริงๆของเก่ามันไม่มีอะครับเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าครับทั้งแท้งน้ำทั้งปั๊มน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อืมไอ้ตรงนี้ไม่ใช่อืม
คือของเก่าไม่มีเลย
ของเก่าบ้านของเก่าเขาไม่มีให้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็ติดตั้งให้นะครับ
ก่อนอื่นดูหน้าบ้านก่อนเลยดีกว่านะครับจะแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆนะครับก็ เป็นสีขาวแล้วตัดด้วยสี
สีสีดำครับผม
ดำ ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณบ๊อบ
พอดีบ้านหลังเนี้ยครับมันมันหวานแล้วครับก็
หวานละ
ให้มันตัดเลี่ยนบ้างครับก็เลยใช้สีดำให้มัน
ตัดเลี่ยน อืม
ตัดความเลี่ยนของบ้านไปเพราะว่าบ้านมันจะหวานทั้งหลังเลยอะไรเงี้ยครับก็ตัดเลี่ยนมา
อ่าเดี๋ยวมันจะหวานเกินไป
ตัดด้วยเขาเรียก dark chocolate
dark chocolate
ใช่ครับ dark คนแรก
เราไปดูด้านในกันละ
เริ่มหิว โอเคนะครับ
ครับผม
ชื่อบ้านหลังนี้นะครับคือสังขยาชาไทยนี่เลย
ครับที่มาของคำว่าสังขยาชาไทยมันมาจากอ่าสังขยาแผงนี้ครับผม
อืม
คือเขาเรียกว่ามีการโบกอ่าอะไรนะยิบซ้ำเหรอ
อ่ามันเป็นเอ่อเขาเรียก sheller board ครับผม
เชอร่าบอร์ด
เชล่าบอก
อ่ามันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อ่าแล้วก็ทำการทาสีอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อ่า ครับ
ทำฝ้าใหม่
ทำฝ้าใหม่ครับก็เราก็ drop ฝ้าลงมาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีเอ่อเซาะร่องนิดนึงใส่ไฟซ่อนนิดนึงนะครับผม
ใช่อ่ะถ้าให้นึกภาพตามนะครับลองดูภาพอันนี้เลย นี่เลยของเดิมเป็นไงบ้าง
อ่าแล้วก็นี่เลยครับโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ผมมาดูบ้านแล้วมีติดพัดลมแบบนี้
ครับ
อ่าครับผม
แพงไหม
ตัวนี้เหรอครับประมาณสองพันกว่าบาทเท่านั้นเองครับผมก็พัดลมเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ช่วยให้บ้านมันมีลมหมุนเวียนถ่ายเทในบ้านให้มันแบบเอ่อลมมันไม่นิ่งอะครับพอลมไม่นิ่งมันก็รู้สึกเหมือนมีอากาศถ่ายเทตามช่องลมต่างๆเนี่ยครับ
อืม ใช่ใช่ ดูจากที่พี่ลิงไปเล่นสงกรานต์มานะ
ให้ลมมันโฟลว์
วันนี้ร้อนวันนี้ร้อนมากครับ สองพันกว่าบาทแล้วก็ทำฝ้าหลุมลงไปอย่างนี้
ครับ
ใช่ครับทำฟ้า
เหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็นรูปเนาะ before ก่อนอะ
ครับ
แล้วเป็น after เงี้ยโอ้โหแบบ
ครับ
คนละบ้านเลยนะ
คนละบ้าน
คนละบ้านเลยครับ
แต่ย้ำว่าอันนี้คือโครงสร้างเดิมทุกอย่าง เหมือนเราแค่แต่งหน้าทาปากโปะนู่นโปะนี่ ถูกไหม
ใช่
ใช่ครับก็เป็นโครงสร้างเดิมทั้งหลังนะครับแล้วก็เอ่อโครงสร้างบ้านที่เนี่ยเขาดีอยู่แล้วครับก็เลยเอ่อทำให้มันดูทันสมัยขึ้น
อืม
อืม
ทำให้มันดูน่าอยู่ขึ้นนะครับผม
ครับ
อ่ะอันนี้ผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าถ้าเผื่อใครสนใจก็มาติดต่อได้ แต่ถ้าแบบเฮ้ยโอเคฉันมีผู้รับเหมาอยู่แล้วก็เอาเป็นแบบอย่างตัวอย่างได้ เพราะอย่างบ้านนี้ก็คือมี reference เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับก็
เออ
ครับ
โอเค
tie-in ได้ไหมครับ
เอาเป็นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อ่าพอดีหลังเนี้ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอ่ายูทูบเบอร์ดังๆแล้วกันครับถ้าถ้าเอ่ยชื่อได้ไหมครับ
อ่าครับ ลิงก์ linkไปเรื่อยได้เปล่าครับ
ได้ได้ได้
อ่าก็มีอ่าของพี่ติ้งอะครับอ่าภายในอะผมผมดู
ได้ได้ พี่ติ๊ก
reference มาจากพี่ติ้งแล้วก็อ่าด้านนอกก็จะเป็นอ่า flipper แถวแถวนนทบุรีอย่างเงี้ยครับก็ขออนุญาตด้วยนะครับผม
อ่า ครับโอเค
อ่า ไม่เป็นไรครับทุกอย่างมันมีเอ่อ
ครับ
reference ได้ครับผมก็เราเป็นการแบบ เราเอ่ยถึงละอ่าเป็นการให้เกียรติ
อ่า ให้เครดิตให้เครดิต
ให้เครดิต
นะครับ
อ่ะไปดูห้องน้ำกันหน่อยห้องน้ำเดิมเป็นไง
ไปดูห้องน้ำดีกว่า
ห้องน้ำอะครับพยายามทำให้มันเอ่อเรียบๆอะครับด้วยด้วยธีมของบ้านนะครับเป็นสังขยาชาไทยเหมือนคาเฟ่ครับก็ห้องน้ำก็เปรียบเสมือนนมสดแล้วกันครับผมนมสดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เปรียบเปยนี่หิวข้าวเลยนะ
จริงๆคือห้องน้ำเดิมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เอ่อห้องน้ำเดิมใช่ไหมครับเอ่อ layout เดิมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็เราทำการเอ่อเลาะกระเบื้องแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ครับผมแล้วก็มีติดตั้งอ่าฝักบัวให้เพิ่มอีกจุดหนึ่งแค่นั้นเองครับผม
ครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวดีกว่าตอนนี้ไอติมวอลมาแล้วนะครับ ต้องเข้านะฮะ เนสเล่ต้องเข้านะครับเนสเล่
อันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าบ้านหลังเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารมากๆ
โอเค อ่า
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยไฟมันส่องทางนี้ละแล้วก็มาตรงนี้มันเป็นครัว
ครับ
นะครับอืมมาอร่อยกันไหมมา
<laughs> เนสเล่ต้องเข้าแล้ว โอเค
อ่ะ นี่เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ
คนที่ทำอาชีพอิสระหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยบ้านหลังนี้ก็จะเหมาะนะครับเหมือนเป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ให้เขาเองอะไรเงี้ยครับผม
อ่านั่งทานอาหาร แถวๆนี้ได้
ใช่ครับก็อาจจะตั้งโต๊ะชาโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ
ครับ
ถ่ายรูปสวยๆลงอินสตาแกรมอะไรประมาณเนี้ยครับผม
อืมอืม
ก็คอนเซ็ปต์อย่างที่บอกก็คือเป็นเหมือนคาเฟ่
ใช่
ใช่
อ่า
ที่สำคัญนะพี่ลิงมีแสงตรงนี้แล้วตรงนั้นรู้สึกแสงมันเยอะกว่าปกติไหม
ใช่
อ๋อ
มีอะไรครับตรงนี้
ก็อันนี้ก็เราก็ทำการเจาะช่องแสงนะครับให้แสงมันลงมามันทำให้บ้านมันดูสว่างขึ้นอย่างเงี้ยครับตามหลักฮวงจุ้ยด้วยเนาะคือถ้าบ้านมันทึบมันก็ดูแบบ
โหดูทึบๆคิดไม่ค่อยออก
อับอับไม่ดีอย่างเงี้ยครับอันนี้ใช่ครับแล้วก็อันนี้เหมือนรับพลังแสงกับพลังวิตามินดีไปด้วย
วิตามินดีวิตามินดี
<laughs> ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้มันบ่ายวิตามินดียังมีอยู่เหรอ อันนี้วิตามินหรือมะเร็ง
<laughs> โอเค
อันนี้โครงเดิมใช่ไหมไอ้ไอ้โค้งโค้งเนี่ย
อ่าไอ้โค้งๆนี่จริงๆของเดิมมันจะเป็นเหลี่ยมอะครับเราก็ทำการตัดให้มันเข้าโค้ง
ใช่
อื
อ่าให้มันแบบซอฟต์ๆนิดนึงครับผม
ม
ใช่
โอเคคือมันรับแบบมีความแบบเหมือนหน้าบ้านอ่ะก็มีกลมๆ
ตามธีมบ้าน ครับ
มีเหลี่ยมมีกลมมีแบบมันตัดกันอะเนาะ
ครับผม
อืม
เรียกว่า abstract ได้ไหม
abstract
แตกครับผม
ต้องมาดูฝั่งนี้พี่ลิง
อ่ะ นี่เลย
ปกติแล้วเนี่ย
ครัว
บ้านพฤกษาจะไม่มีไอ้นี่
อ่าครับผม
อ่านี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
อันนี้ทำเราทำการอ่ากั้นกระจกอะครับเป็น partition โซนครัวไปอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนกั้นกลิ่นไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็เอ่อแยกสัดส่วนให้ชัดเจนก็คือแบ่งฟังก์ชันให้เขาแบบทำครัวก็ทำไปเลยอย่างเงี้ยกลิ่นมันไม่ออกด้วยครับผม
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าโครงสร้างเดิมเหมือนกันแค่มีกระจกแปะลงไป
อืม
ใช่
อ่าแล้วไอ้หลังฝ้านี่ก็คือก็ทำใหม่หมดเลย
อ่าฝ้าฝ้าเราทำการอ่าขึ้นฝ้าใหม่อะครับ
อืม
อืมไม่ได้ชนหลังคาอะไร
อ่าไม่ได้ชนครับมีมีแก๊ปอยู่ครับให้ลมมันโฟลออกขึ้นขึ้นขึ้นหลังคาได้
แล้วก็ตรงนี้เออเป็นของเดิมไหมเพราะว่าผมรู้สึกเหมือนรูป before เหมือนจะมีอยู่เนาะ
อ่ะ ดูรูป before นะครับ เป็นแบบนี้ เห็นไหม โอ้โหลื้อเน่าเลย
ครับ อ่าอันนี้ก็ตามเทรนด์สองพันยี่สิบสามครับ
อื้อหือ คืออะไรครับนี่
อ่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวลาย terrazzo ครับผม
Terrazzo นี่ผมอินด้วยนะ
อ่า
ผมชอบมาก
ครัวอาม่า
ครัวอาม่า อ่ะสมัยก่อนคนจีนใช่ป่ะ
ครัวอาม่าครับ
ใครที่เคยแบบว่าเป็นคนจีนนะครับ จะเป็นแบบพื้นหินอ่อนแบบนี้ นึกถึงชาวจีน นึกถึงอาม่า
มีติดที่ดูดนู่นนี่นะหลังคาก็เป็นแบบเออมีใสเดี๋ยวค่อยไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งนะ
ใช่
อ่าครับ
ครับ ครัวนี่คือเป็นการตกแต่งใหม่แต่ว่ามันเป็นของเดิม
ใช่
อ่าพื้นที่เดิมแล้วก็ใต้หลังคาอันนี้
อ่าอันนี้
ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
อันนี้เป็นห้องแห่งกาลเวลาครับอ๋อไม่ใช่ครับ
เอ้ย วันนี้ก็จะเก็บของไว้ อ่า
อ่านี่
เรียกว่าพื้นที่ใหญ่มาก
ครับ
อืม
ครับ
ดูอันนี้สูงร้อยเจ็ดสิบก็พอดีนะก็ยืนได้แบบไม่อึดอัด
ใช่ครับ
อืมได้อยู่ได้อยู่โหกว้างมากเลยอ่ะ อืม แล้วมีการเก็บของให้ดูเป็นตัวอย่างของจริงเลยนะ
ใช่ อันนี้เก็บจริงๆ
เก็บจริงๆครับ
เป็นอะไรใช่ไหม
ใช้งานได้จริง อืม
ใช้งานได้จริงครับ
ถูกต้องนะครับ
อ่ะ โอ้โหนี่คือชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองกันซึ่งคุณหวายก็รออยู่ข้างบนนะฮะโอ้โหมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ใช่ ก่อนขึ้นบันไดนะครับ เราดูบันไดเดิมก่อนนี่เป็นงี้ อื้อหื
อืม
อ
เละ
เละ
อ่าบันไดอะครับบางส่วนนะครับแผ่นลูกนอนนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนไม้ลูกนอนด้วย
อืม อันนี้เปลี่ยนแล้ว
สำ อ่าลูกตั้งมันเป็นปูนอยู่แล้วครับผม
ตรงนี้เปลี่ยน
อ่าลูกนอนบางบางบางแผ่นนะครับมันเสียโก่งบิดตัวอะไรเงี้ยเราก็ทำการเปลี่ยนแล้วก็ทาสีทับลงไปอย่างเงี้ยครับผมก็สีเป็นแนวแบบออกแนวแบบอ่าซอสช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
ช็อกโกแลตเลยมีหวานเย็นแล้วก็ต้องมีช็อกโกแลตตัดด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไล่เสาเนี่ยฮะเนี่ยไอ้ลูกกรงเนี่ย
จริงๆอ่าของเก่ามันไม่มีนะครับก็ทำให้มันรู้สึกว่าเอ่อเวลาขึ้นบันไดมีอะไรจับบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากให้มันเป็นลักษณะกลมๆอะไรเงี้ยจับแล้วมันจะไม่ไม่แบบอ่าไม่ไม่ไม่แบบเหมือนบาดมือเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยครับก็ใช้เป็นเหล็กกลมกลมๆอะครับ
ครับ อ่า ใช่ ไม่ลื่นไม่ลื่น
ใส่ใจรายละเอียดอีกแล้ว
ต้องนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน
นั่นนะ นี่ผีบ้านผีเรือนนี่นะ ผมยาวๆด้วย ผมยาวๆหน้าขาวๆ อ่ะ สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
ไหวค่ะไหวไหวแม่มดอสังหานะคะ
นี่นะครับ
ค่ะโอเคค่ะก็เมื่อกี้คุณบ๊อบพาทัวร์ข้างล่างแล้วเนาะ รอบนี้มาข้างบนกับไหวต่อค่ะ
ใช่ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเฮอร์ไมโอนี่จะพาทัวร์
โอเคค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้เลยค่ะตอนแรกนะคะเป็นแบบกระจกบานฟิกค่ะ
อ่ะ โอ้นี่มันเย็นนะเนี่ย
ใช่เราเปลี่ยนอลูมิเนียมแล้วก็กระจกใหม่ค่ะแล้วก็เลยมีทำให้เป็นบานกระทุ้งค่ะ
ครับ สัมผัสได้ถึงลมเลยนะ
ใช่ค่ะมันจะทำให้ในบ้านอะ flow ขึ้น
ใช่นะครับ
รู้สึกเย็นขึ้นใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะตรงนี้มีทำอะไรเพิ่มไหมฮะบันไดนอกจากเมื่อกี้ข้างล่างตรงนี้
อ่า บันไดจริงๆตรงนี้เราใช้แบบโครงเดิมค่ะแต่ว่าเรามีการปรับรูปแบบนิดนึงค่ะก็มีการเติมเพิ่มตัวไม้ ระแนงตรงนี้เข้ามาแล้วก็ทาสีให้เป็นสีขาวอันนี้จะเป็นโครงเดิมแล้วก็พื้นค่ะพื้นก็อย่างที่ข้างล่างไล่ขึ้นมาเลยค่ะเป็นกระเบื้อง เอส พี ซี นะคะ
เอสพี ซี คลิกล็อก
ใช่คลิกล็อกแล้วก็มีตัวบัวค่ะบัวเป็นสีขาว
อืม
ซึ่งมันจะดูแบบเป็นมูจิแล้วก็
มูจิ
modern ด้วย
และที่สำคัญนะฮะ นี่เลยนะครับ แทน
อ๋อ
แทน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 
โอ้โหนี่อลังการ
ใช่ค่ะอันนี้คือคุณบ๊อบเลือกค่ะ <laughs> เลือกมาเข้ากับบ้านมากๆเลย
อันนี้แพงไหม
อ๋อไม่แพงมากค่ะอันนี้หลักพันกว่าบาทสองพันประมาณนี้ใช่
พันกว่าบาท
สองพันนะครับ
แพแพงไหมคะแพงไหมคะ
สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee
ใช่ค่ะที่คุณบ๊อบสั่งมาถูกต้องค่ะแล้วก็พื้นอันนี้จะมีอย่างที่คุณบ๊อบแจ้งค่ะคือมีเปลี่ยนบางขั้น
อีกแล้วช้อปปี้นะฮะ
อืม
พื้นพื้นบันได
ครับไอ้ขั้นที่ผมบอกอ่ะ อันนึงมันหน้าบานหน้าไม้มันประมาณสองสามร้อยเลยนะ
ใช่ อ่าใช่ค่ะประมาณสองสามร้อยบาทต่อขั้น
โอ้โหลมเย็นมาก
ข้างบนนี่เป็นโครงสร้างเดิมหมด
โครงสร้างเดิมค่ะไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรทั้งสิ้นค่ะแค่แบบเออมีการทาสีเปลี่ยนพื้นแล้วก็เปลี่ยนตัวห้องน้ำใหม่
แสดงว่าข้างล่างรายละเอียดเยอะกว่า
โอ้เยอะกว่าเยอะเลยค่ะ ข้างล่างนี่คือเรียกได้ว่าทั้งรายละเอียดดีไซน์แล้วก็เรื่องการ แก้ปัญหา
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ข้างล่างเยอะ
ใช่นะครับ
เราตอนนี้อ่าข้างบนมีกี่ห้องนอนนะ
ข้างบนที่นี่มีสามห้องนอนค่ะแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ
ใช่
ห้องน้ำที่นี่อยากจะบอกเลยว่าเปลี่ยนใหม่เลย
ของเดิมเป็นแบบนี้ อืม และของใหม่เสกเป็นแบบนี้ครับ อืม
ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเราใช้ธีมเดิมค่ะเหมือนที่ห้องครัวใช้กระเบื้อง terrazzo มาใช้ในการปูใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตกันเราก็เลยเอาลองเอามาเล่นดู
เทอราโซ ครับ ใช่
พอมาเล่นปุ๊บปรากฏว่าเฮ้ยมันมันหรูหรามันดูดีมากเลยอะค่ะส่วน
อันนี้เขาใช้เติมแบบว่าเป็นสัดส่วนของห้องน้ำเลยนะ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับคุณหวาย
เอ่อหมายถึงทางห้องน้ำนี่แหละเหรอคะ
เอ่อ เฉพาะตรงที่เป็นกระจกเนี่ยครับ
อ๋อตัว partition นี้ใช่ไหมคะอันนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่ง
ใช่นะครับ อ่า ประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะประมาณหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็
จำได้ประมาณหกพันแต่รวมกับกระเบื้องอะไรทั้งหมดก็
รวมเอ่อประมาณใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วก็มีตัวเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้ก็คือแถมมาให้ด้วยติดมาให้พร้อมค่ะ
ประมาณหมื่นหนึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่น ครับ
โหบ้านนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้ทันทีเลย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะอ่าฟูกฟูกหน่อยค่ะมีฟูกหน่อย
ครับ
อ่ะ
<laughs> ค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ
ห้องนอนเล็กนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะก็จะมีทำพื้นติดบัวทาสีแล้วก็แก้แก้เรื่องฝ้านิดหน่อยค่ะแล้วก็เปลี่ยนอลูกระจกตอนแรกจะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่ แบบนี้อ่า เห็นไหม
ใช่เราก็
อ่านะครับ
ถอดทิ้ง
ใช่
นะเนี่ยเราก็จะเห็นหลังคานะครับหลังคานี่เลยตัวอย่าง
อันนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะหลังคา
ใช่
อืมเพราะอันอื่นก็จะเป็นแบบเนี้ยแดงๆเก่าๆเป็นกระเบื้องเก่าๆใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าหลังคาเดิมก็จะเป็นกระเบื้อง แต่ของเราเปลี่ยนเป็น พี ยู
อ่า แล้วก็จะบอกว่าที่ทีเด็ดเลยนะ ดูไฟนี่เมื่อกี้เจอโคมแล้วไฟเป็นแบบนี้ด้วย
ค่ะไฟนี้ก็ ใช่
นี่นะครับ
ตามเทรนด์ไฮโซ
ตามเทรนไฮโซ
ใช่ค่ะ คือ
สวยมาก
ใช่ค่ะ ไฟอันนี้ก็เป็นแบบเดียวกับด้านล่างค่ะ แล้วก็พื้นนะคะ
ครับ
อย่างที่โค้ชพูดเมื่อกี้นะคะ คือ เอส พี ซี มันจะมีความพิเศษกว่ากระเบื้องก็คือมันจะเหยียบแล้วนุ่มเท้ากว่า
ครับ
แล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพด้วย
ครับ ครับ
มันจะถ้าเทียบกับกระเบื้องนะ อันนี้จะให้สุขภาพที่ดีกว่า
อืม อืม
ก็คือสร้างบ้านแล้วก็คิดถึงสุขภาพของผู้อยู่อาศัยด้วย
อืมอันไหนห้องใหญ่ครับ
อ่าโอเค
อันนี้คือ master ค่ะ
Master Bedroom
เราจะเราดูห้องเล็กก่อน
เราไปดูห้องเล็กก่อน
อ่ะห้องเล็กกัน
นะครับ
มีใครอยู่ไหม
ฮานานตรงนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ
อ่า
เพราะว่าด้านหน้าข้างหน้าเนี่ย เราเพิ่มมูลค่าด้วยการทำ facade
ใช่ค่ะ อันนี้สามารถเปิดปิดได้ด้วยค่ะก็จะมี่ล็อก
ใช
ก็จะเห็นตัวอย่างนะฮะมีผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะครับเนี่ยก็ยังสามารถทำได้นะฮะแต่ถ้าตัวเล็กก็อาจจะต้องเอื้อมไกลนิดนึง
ใช่
ปีนออกไปเปิด
ตรงนี้เอาไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์ครับพี่ลิง
ใช่ค่ะ จะเน้นไว้สำหรับพื้นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์ แต่ก็คือ facade นี้มันจะปิดปิดตัวคอมแอร์ค่ะ ให้มันยังดูสวยงามอยู่
ครับครับ
อ่าแล้วที่คุณเองเคยบอกเนาะว่าการมี facade เป็นการเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม value
อืม
นะครับ เพิ่มราคาประเมินด้วยแล้วอีกอย่างมันระบายอากาศได้ดี
อ่าเพิ่มแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ ผมบอกเลยตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าประเมินมานะ เหมือนมีหน้ากากแล้วมี facade เนี่ย ราคาประเมินขึ้นไปอีก
อืม
อืม ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็ถือว่าดีนะลมเปิดปุ๊บลมผ่านทันทีเลย
ใช่ค่ะ แล้ว facade เขาจะป้องกันความร้อนเข้ามาในบ้านในระดับหนึ่งได้ค่ะ
อืม
ใช่นะครับ
ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนใหม่หมดเลยใช่ค่ะ
เอาเปลี่ยนหมดเลยหน้าต่าง
ก็ใส่หน้าต่างใหม่
เพราะว่าหน้าต่างเดิมๆก็จะเป็นไม้ๆทั่วไป
หน้าต่างเดิมก็จะเป็นใช่ค่ะ ทั่วๆไปเป็นไม้เปิดกระทุ้งเปิดปิดอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้อง Master Bedroom
อ่า master bedroom ค่ะ
ครับ โอเคนะครับนานอ่ะของเดิมเป็นอย่างนี้
ทะแดม ปิ้ง
อืมหรือเละ และของใหม่เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ปิ้ง
สวยไหม
คือข้างบนที่ทำฝ้าหมดเลย
ใช่
อ่าฝ้านี้ใช้เป็นฝ้าเดิมค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามีการขัดมีการปรับเปลี่ยน
อ๋อแล้วก็ใส่ใส่ดาวไว้แทน
ครับ
ใช่ค่ะ ใส่เป็นดาวไลท์ให้เขาเจาะหลุมไฟค่ะ
อ่า
แล้วก็ทาสีใหม่คือคือคือฝ้าตรงนี้มันยังโอเคอยู่ค่ะเลยไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนไป
ครับ
แล้วก็พื้นก็ เอส พี ซี เหมือนข้างนอกค่ะ แล้วก็
ใช่
ตรงนี้เป็นประตูอลูเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วประตูก็จะเป็นแบบมีมีการกันยุงให้ด้วยค่ะ เป็นมุ้งลวด
อืมครับ ที่ชอบมากเลยนะครับ ส่วนมากแล้วถ้าเป็นพฤกษาเดิมๆจะหน้าตาเป็นอย่างนั้น ก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้ครับ ติดเป็นเหล็กแล้วก็ทำเป็นกระจกนะครับ
ใช่ค่ะ คือการที่ติดเป็นอลูกระจกแบบนี้มันเพิ่มความ modern
โมเดิร์น
ใช่บ้านมันก็จะดูมูจิ
มูจิโมเดล
modern ปนกันใช่ค่ะ มันจะดูไม่เบื่อนะคะ ถ้าแต่งมาสไตล์อย่างนี้
ใช่
แล้วก็
แล้วตรงนี้นะครับมีทำเป็น
ด้าน
อ่า เอา
ค่ะ เอาไฟเบอร์ซีเมนต์มาติดค่ะแล้วก็วิ่งเป็นตัว
อ่าไฟเบอร์ซีเมนต์มาติด
U ขึ้น
ครับ
อันนี้มันก็จะดูสวยหรูหรา
ครับ
มากๆ ใช่ค่ะ ก็ทำให้เวลาตอนที่เราอยู่อยู่หน้าบ้านนะคะ คุณลิงเห็นใช่ไหมคะว่ามองเข้ามาปุ๊บโอ้มันมันโดดเด่นมากเลยกับตรงนี้
อืมสวยๆเลยอ่ะ
โอเค
อืม
อ่ะ สรุปกันหน่อยดีกว่า
เอาละครับและนี่ก็เป็นบ้านรีโนเวทหนึ่งตัวอย่างนะฮะจากทีมสามสหายสายฟลิป
ครับ
งบประมาณ สี่แสนห้า
สี่แสนห้านะครับ
แต่ถ้าคุณคุมได้อย่างที่บอกบ้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณสามแสนนิดๆครับผม
อืมก็ได้อยู่
อืมสามแสนนิดๆนะฮะแต่อย่าบอกนี่คือเป็นการแบบให้รู้ประสบการณ์นิดนึงว่าทุกคนมันก็มีผิดพลาดกันได้หมดนะครับเดี๋ยวเอาไว้ดูบ้านต่อไปว่าจะเป็นของทีมไหนกันบ้างนะฮะเราจะพาไปดูเป็นตัวอย่างแล้วกันแต่ถ้าเกิดสนใจนะครับก็ติดต่อมีเพจนะครับแนะนำนะฮะอยู่ใต้คลิปนี้อ่าบอกก่อนเลย
ครับ ใช่ มินสมองอสังหาครับ
บ๊อบบ้านบานครับ
ครับ
ไหวๆแม่มดอสังหาค่ะ
และ
linkไปเรื่อยฝากติดตามกันด้วยนะครับจะได้เจอคลิปหน้าว่าเป็นบ้านหลังไหนแต่ถ้าเกิดสนใจหลังไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะครับ
ต้อง
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ